เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
13:07 น.นายกรัฐมนตรีเตรียมถกครม.นัดพิเศษแบบการประชุมเต็มคณะไม่ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เรื่องมาตรการและงบประมาณช่วยเหลือโควิด 3 เมษายนนี้ 13:16 น.การซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ตลอดช่วงเช้าปิดตลาดดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้น 4.81 จุดแต่ 1,130.67 จุดมูลค่าซื้อขาย 28,536.84 ล้านบาท 13:32 น.อนุทินรับมอบหน้ากากอนามัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เฉลิมชัยเร่งแจกจ่ายบุคลากรทางการแพทย์ย้ำทุกอย่างโปร่งใสเชื่อไม่มีใครกล้ากดดันคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงกรณีการทุจริตชุดตรวจโควิด -19 13:43 น.โฆษกศบคขอผู้ประกอบการร้านอาหารไม่ให้มีการนั่งกินที่ร้านด้านพลตำรวจตรีปิยะขอประชาชนอย่าฝ่าฝืนคำสั่งพร้อมขอความร่วมมือประชาชนงดออกจากบ้าน ล่าสุด 13:57 น.ผู้บัญชาการทหารบกลั่นหากกำลังไม่พูดความจริงทุกอย่างจบหลังทหารหญิงสารบัญติดโควิดสั่งเข้มคัดกรองให้กองทัพภาคที่ 4 ปิดด่าน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup